จากทริปไต้หวันล่าสุดของเจ้นะคะ ก็รู้สึกว่าอาหารไต้หวันเนี่ยมันค่อนข้างถูกปากเลยทีเดียว และก็น่าจะถูกปากคนไทยหลายๆคนนะคะ คลิปนี้เลยมัดรวม ยี่สิบ อาหารไต้หวันที่ห้ามพลาดค่ะ เมื่อคุณมาไต้หวัน คุณควรจะลองมาทานกันดูสักครั้งหนึ่ง เริ่มจากอันดับที่ ยี่สิบ กันก่อนเลย เต้าหู้เหม็น ลองเปิดใจนะคะ ใครเปิดใจได้ก็มาลองทานกันนะคะ มันมีทั้งแบบเอาไปต้มในน้ำพะโล้ มันมีทั้งแบบเอาไปทอดนะคะ เขาบอกว่าถ้ากินแรกๆเนี่ยกินทอดจะดีกว่า กลิ่นมันก็จะแบบเบาบางลงเล็กน้อยนะคะ อ่ะ ใครใครจะกินใครใครเปิดใจนะคะ ลองไปตำกันค่ะ เต้าหู้เหม็นอันดับที่ ยี่สิบ ของเรานะคะ ต่อมาอันดับที่ สิบเก้า ค่ะ เบเกอรี่ไต้หวันนะคะ มันอาจจะมีเหมือนเบเกอรี่ทุกที่นั่นแหละ แต่ว่ารสชาติของไต้หวันนะคะ มันจะกลมกล่อมและที่สำคัญเลย เบเกอรี่ไต้หวันถูกกว่าบ้านเราค่ะ
เบเกอรี่ค่ะ เบเกอรี่ไต้หวันนะฮะ อร่อย ไม่หวานมาก สามสิบกว่าบาทเองมั้ง ชิ้นชิ้นนึงก็สามสิบกว่าบาท
ก็อยากจะให้เพื่อนๆไปลองนะคะ ร้านเบเกอรี่ที่มีคนเข้าเยอะๆ และร้านไหนที่มีซินตั้งแต่ หนึ่งเก้า อะไรต่างๆนานาที่มันเป็นเก่าแก่แล้วเนี่ย เพื่อนๆหาโอกาสไปลองค่ะ ร้านเบเกอรี่ไต้หวันนะคะ เจแนะนำเลย ต่อไปเป็นอันดับที่ สิบแปด พวกต้มเครื่องในและก็ต้มยาจีนต่างๆ อันนี้นะคะ ไต้หวันเขาก็จะขึ้นชื่อมากเลยเนอะ อย่างที่เจ้ไปกินกระดูกหมูต้มยาจีน โอ้โห ร้านนี้ก็มิชลินสตาร์เนอะ อันนี้ก็อร่อยมากด้วยแหละ ต้มยาจีนหอมแต่ว่ารสชาติมันก็จะแบบเชงเชงไลท์ๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญหอมยาจีนมาก มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
นี่ดูสิ น่ากินไหม หมูเปื่อยมาก มันร่อน มันร่อน รสชาติกลมกล่อม ไม่มีอะไรโดดเลย เออ กินไปกินมาก็มันมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ โหย คล่องคอ ไลท์ๆเหมือนเดิม
อันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยกินเครื่องในก็ลองมาเปิดใจกินเครื่องในที่ไต้หวันกันได้ค่ะ ต่อไปลำดับที่ สิบเจ็ด ข้าวแกงตัก ก็เหมือนร้านข้าวแกงบ้านเราแหละค่ะ แต่อันนี้เขาให้ตักเองนะตักกี่อย่างก็ว่ากันไป
Okay.
แล้วก็อาจจะเอาไปชั่ง หรือว่าบางร้านก็จะคิดเป็นเมนูเมนูไปว่าเราตักกี่อย่างนะคะ อันนี้เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอ่านภาษาจีนไม่ออก แต่ว่าคนที่ไต้หวันเนี่ยเขานิยมกินกันมากเลยนะเธอ เป็นทางเลือกให้เราเลือกได้หลายอย่างค่ะ เราจะได้เลือกกินได้หลายเมนูนะคะ อยากกินเมนูไหนก็ตักเมนูนั้นสบายๆเลยค่ะ
อาหารมันก็จะคุ้นเคย คุ้นเคยเหมือนข้าวราดแกงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมีหมูชิ้นหนึ่ง มีเต้าหู้ชิ้นหนึ่ง มีผักหน่อยหนึ่ง มีหน่อไม้ แล้วก็มีไข่นะคะ ที่นี่ร้านนี้ถูกนะ แปดสิบห้าบาท เดี๋ยวชิมผักหน่อย ผักเหมือนจับฉ่าย เป็นผัดผักหน่อไม้ เหมือนผัดหน่อไม้ปกติ ชิ้นนี้นะคะ ก็เหมือนหมูพะโล้ปกติ มีน้ำพะโล้นิดหน่อยราดลงมา แล้วก็นี้เต้าหู้ โอ้เต้าหู้อร่อย ร้านนี้ไม่ต้องปรุงเลย อร่อยอยู่แล้ว
ต่อไปอันดับที่ สิบหก อาหารในร้านสะดวกซื้อ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันธรรมดานะเธอ แต่ว่าที่ไต้หวันเนี่ยของเขาเยอะแยะมากมาย มันจะมีทั้งของที่เอาไปต้องเวฟกินอะไรอย่างนี้ ราคาก็ถูก ขนมปงขนมปังที่เป็นเบเกอรี่นะคะ ก็มีแคลอรี่บอกด้วยเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย จึงแนะนำอาหารในร้านสะดวกซื้อเป็นลำดับที่ สิบหก ค่ะ ต่อไปนะคะลำดับที่ สิบห้า เบอร์เกอร์เต้าหู้ เบอร์เกอร์เต้าหู้นะคะ ไม่รู้ภาษาไต้หวันเขาเรียกว่าอะไร ภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ภาษาไทยเจ๊มองว่ามันคือเต้าหู้บันนั่นแหละ มันคือเต้าหู้เลย แล้วก็เอาเต้าหู้เนี่ยมาผ่า แล้วก็ใส่หมูเข้าไปข้างใน ใส่ผัก แล้วก็มีน้ำราดอะไรของเขาเล็กๆน้อยๆ โรยงงโรยงา ซึ่งอันเนี้ยอยากจะให้มาลองกินค่ะ
อุ๊ยอร่อย อร่อย อร่อยเพราะผักกาดดอง
อ่า
ผักกาดดองมันเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็หมูนิ่มมากนะ หมูก็แบบละลายเลย
อยากให้ลองไปชิมนะคะ เป็นอันดับที่ สิบห้า ของเราค่ะ อันดับที่ สิบสี่ นะคะ อาหารเช้าแบบไต้หวัน คนไต้หวันเนี่ยเจ๊ก็ไม่รู้ว่าเขากินอะไรกันเป็นอาหารเช้าจริงๆนะ พวกติ่มซำมีซาลาเปาอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีต้มพะโล้ต่างๆ มีก๋วยเตี๋ยวน้ำ มีโจ๊ก มีอะไรอย่างเงี้ย เจ๊ก็ว่าถ้าเกิดใครนะคะที่มาตอนเช้าเนี่ย อยากจะมาลองอาหารเช้าไต้หวันก็ลองให้หลายๆอย่างค่ะ ช่วงเช้าเนี่ยเขาก็จะมีร้านที่เปิดขายนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่เปิดขายเช้ามากนะคะ ประมาณสัก เก้าโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปกินกันค่ะ มีหลากหลายให้เลือก ตามรสนิยมใครรสนิยมมันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ อันดับที่ สิบสาม โรตีไต้หวันค่ะ โรตีไต้หวันเนี่ยเขามีหน้ามีไส้นะ ให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้งไส้ที่เป็นของคาว มีทั้งไส้ที่เป็นของหวาน รสชาติมันจะไม่จัดจ้านเท่าบ้านเราหรอก อยากให้เพื่อนๆลองไปชิมค่ะ หาชิมได้ข้างทางทั่วไปเลย ลำดับที่ สิบสอง นะคะ บะหมี่อาจง อยากให้เพื่อนๆได้ไปชิมนะคะ ไปไต้หวันทั้งทีไปดินแดนแห่งบะหมี่นะคะ เพราะว่าประวัติของพวกบะหมี่หรือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันก็มาจากชาวจีนใช่ไหม เราไปที่ถิ่นเขาเนี่ยเราก็ต้องไปลองชิม ลองเปิดใจชิมบะหมี่อาจงกันก่อนค่ะ มันจะเหมือนราดหน้าเหมือนน้ำกระเพาะปลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ซอสเปรี้ยวๆอะไรเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัว เจนี่ก็รู้สึกมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย บะหมี่เนื้อเนี่ยโอ้โห เส้นก็ดี เนื้อน้ำซุปเนื้อนี่มันดีมาก เนื้อก็นุ่มนะคะ ในน้ำซุปเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนผักกัดดอง แล้วก็มีถั่วด้วย รสชาติมันดี มันแตกต่างจากบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลยนะคะ
หอม หอมกลิ่นเนื้อเลย เอ่อรสชาติเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ คล้ายๆอะไรวะ น้ำเงี้ยวเหรอเออคล้ายๆน้ำเงี้ยวมา อุ้ยเส้นดีเลยเส้นเหนียวนุ่มมาก นี่เนื้อก็ให้มาแบบ ชิ้น ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ เนื้อนุ่ม เสียใจเลยอ่ะถ้าเกิดไม่ได้มากินอ่ะ
ก็ลองไปกินดูนะคะในหมวดบะหมี่ไต้หวันค่ะลำดับที่สิบสองต่อไปเป็นลำดับที่สิบเอ็ดหอยนางรมค่ะในไต้หวันค่ะไม่ว่าจะเป็นหอยนางรมทอดจิ้มกับซอสเนี่ยโอ้โหอร่อยมากกลืนน้ำลายเลยนะแล้วก็เป็นหอยนางรมเหมือนหอยทอดบ้านเรารสชาติมันจะไม่จัดจ้านเท่าบ้านเราและซอสที่เขากินกับหอยทอดเนี่ยก็จะไม่เหมือนบ้านเราเหมือนกันแล้วก็มีใส่ผักเข้าไปด้วยนะไอหอยทอดในอส่วนอะไรเงี้ย
เอ้ย แต่หอยสดมากหอยหวานเลยอ่ะ แล้วก็มีเบสของคำว่าเต้าเจี้ยวแน่นอนร้านประเด็นมันจะทำให้รสชาติมันแตกต่างไปอีกนะคะแตกต่างจากหอยทอดปกติที่เราเคยกินกันดูความเหนียวของแป้งนะราคาร้านนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะหนึ่งจาน ถือว่าเป็นราคาที่น่ารักอยู่
ลำดับต่อไปค่ะลำดับที่สิบพวกอาหารจานเดียวที่เป็นต้มพะโล้ต่างๆอันนี้ควรไปชิมค่ะไม่ว่าจะเป็นไส้พะโล้เป็นหมูพะโล้นะคะที่โปะมาหน้าข้าวแล้วเขาก็จะมีผักแต่ละฤดูกาลของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้กะหล่ำปีอะไรอย่างเงี้ยเสน่ห์ของมันคือหมูค่ะหมูที่เขาใช้เนื้อสัตว์ที่เขาใช้เนี่ยมันจะนุ่มมากไข่ที่เขาต้มพะโล้เนี่ยก็ไม่จัดจ้านเหมือนบ้านเรานะคะแต่กินรวมกันเนี่ยมันก็พอดีค่ะอยากให้ไปลองชิมกันนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยต่อไปเป็นลำดับที่เก้าค่ะข้าวผัดต่างๆข้าวผัดเนี่ยเขาผัดด้วยไฟแรงๆกระทะร้อนๆนะเธอแล้วข้าวเนี่ยทุกเม็ดเนี่ยมันเคลือบไปด้วยน้ำมันแล้วก็ข้าวผัดเขาจะรสชาติแบบดีมากอันนี้บอกเลยว่าดีกว่าที่เมืองไทยเม็ดข้าวเขาเต่งๆมันไม่เหมือนกับเม็ดข้าวหอมมะลิบ้านเราอะไม่รู้ข้าวอะไรอะโอ้ยกินยังไงก็อร่อยค่ะอยากให้ไปลองนะคะแนะนำเลยค่ะข้าวผัดต่างๆในไต้หวันนะครับเป็นลำดับที่เก้า ต่อไปเป็นลำดับที่แปดค่ะ เสี่ยวหลงเปาเสี่ยวหลงเปานะคะอยากให้กินตอนร้อนๆแต่ก็ต้องระวังนะคะซึ่งมันก็จะมีน้ำซุปชุ่มฉ่ำออกมาแล้วก็รสชาติเนี่ยพอกินกับแป้งกินน้ำซุปกินหมูเข้าไปนะโอ้ยสวรรค์นะเธออร่อย
ไม่รักก็เกลียดเลย
โอเคไม่ร้อนมากเออถ้าน้ำซุปไม่เข้มข้นมากนะเบาๆเทียบระหว่างที่เราเคยไปกินที่อื่นมาที่แป้งมันหนากว่านี้อันนี้ถือว่าบางกว่าแล้วก็มีกลิ่นของต้นหอมปรากฏว่าร้านโทรมาบอกไม่มีกูไม่ใส่ต้นหอมมากี่เลย
ลองไปชิมดูแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยลำดับที่เจ็ดค่ะถังหูลู่บางคนเนี่ยอาจจะได้ยินได้เห็นนะคะว่าไอ้ผลไม้เสียบไม้แล้วก็เคลือบน้ำตาลเนี่ยมันคืออะไรนะคะเคยเห็นในซีรีส์จีนเยอะแยะมากเขาซื้อมาให้แฟนเขากินอะไรนู่นนี่โน่นนั่นมันคือผลไม้เคลือบน้ำตาลนี่แหละค่ะเป็นรสชาติ original ของผลไม้นั้นแหละค่ะแล้วก็เอามาเคลือบน้ำตาลนุ่มกรุบกรอบมีทั้ง texture ที่นุ่มแล้วก็ texture ที่กรอบของน้ำตาลกรุบๆค่ะ มาถึงลำดับที่ หก ค่ะ อาหารทะเล อาหารทะเลในไต้หวันนะคะ เยอะแยะมากมาย แต่สำหรับเจ้นะคะ ไปที่ไทเปเนี่ยมันจะมีตลาดตลาดหนึ่งค่ะ เป็น fish market มีของทะเลต่างๆ สดๆ ใหม่ๆเนี่ยให้เราเลือกซื้อ เขาทำไว้ให้แล้วเป็นแพ็คๆก็มี แปรรูปแล้ว อย่างเช่นอบชงอบชีสอย่างนี้ เป็นย่าง เป็นทอด เป็นนึ่งอะไรเงี้ย มีหมดเลยเธอ เธอไปเลือกซื้อได้จุใจเลยนะคะ แต่เจ้นะคะ ไม่แนะนำอย่างหนึ่งคือ อาหารที่เขาปรุงสุกแล้ว แล้วก็แพ็คไว้แล้วเนาะ มันไม่ร้อน แต่ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
อันนี้เป็นเป่าฮื้อ ยักษ์หนักๆเลยนะ อ๋อนี่เจอแล้ว เฉยๆเพราะมันไม่ร้อน
ถ้าร้อนคงอร่อยมั้ง
เป่า ร้อนคงอร่อย เป่าฮื้ออร่อยอยู่แล้วมันกรุบๆแซลมอนแซลมอน อ่ะน้ำจิ้มนี้ใช่ไหม ได้รสชาติปกติ ชิมเนื้อบ้าง เนื้ออร่อยว่ะ นะคะ อ่ะชิมกุ้งกันอ่ะจุ๊บนะคะจิ้มซอสนะฮะ ดี ซอสมีความถั่วถั่วบอกไม่ถูก
งา
ถั่วงาเนาะอืม
ต้องไปกินร้านที่มันแบบปรุงเดี๋ยวนั้น ซึ่งข้างในเขามี หรือว่าซื้ออาหารที่มันแบบเป็นๆ แล้วก็ให้เขาทำ ข้างในเขามี อ่า แต่เราไม่รู้ไง เออ แต่ก็ยังยกให้อาหารทะเลของไต้หวันเนี่ยค่ะ เป็นอันดับที่ หก อยู่ดีนะคะ ด้วยความสดใหม่ของมันเนอะ ของหวานสไตล์ไต้หวันนะคะ เป็นลำดับที่ ห้า ของเราค่ะ ทริปนี้ไม่ค่อยมีของหวานนะคะ ไม่ค่อยได้กินของหวานเลย เพราะว่าของหวานไต้หวันเนี่ย มันยิ่งใหญ่อลังการมาก ไม่ว่าจะเป็นบิงซู หรือว่าจะเป็นพวกแบบเบเกอรี่ต่างๆนะคะ ซึ่งมีอยู่แล้วในอันดับที่ สิบเก้า นะคะ แต่ว่าของหวานที่ไม่ใช่เบเกอรี่ของไต้หวันเนี่ย ก็เยอะแยะมากมาย เธอมันมีเหมือนเซ็งซิมอีตักชูครีมใส่ไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย ก็หน้าตาน่ากินนะคะ ก็อยากให้ไปลองกินกันค่ะ
เป็นช็อกโกแลตนะฮะ อืมจะถามว่าอร่อยไหมอร่อย
ของหวานก็ไม่ได้หวานมาก หวานแบบพอประมาณ แต่ก็ด้วยสุขภาพนะคะ ก็เลยยกเป็นอันดับที่ ห้า นะคะ ของหวานที่ไม่หวานมากในไต้หวันค่ะ มาถึงอันดับที่ สี่ นะคะ เป็นเรื่องของหวานอยู่ เป็นของหวานแปลกๆนะคะ ที่ทุกคนพูดถึงแล้วก็ได้รับมิชลินด้วยนะ อันนี้คือไอศครีมถั่วตัดผักชีค่ะ ไปดูตามคลิปกันเลยค่ะ และเจ๊บอกตามคลิปแล้วว่ามันอร่อยและควรจะมาทานกันนะคะ ถึงมันจะแปลกก็ตาม
มาชิมค่ะไอติมผักชีค่ะรสชาติมันจะรอดไหม ไอติมรสอะไรก่อน <laughs> เฮ้ยแต่มันเข้านะถั่วตัดกับผักชีอ่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องมาลองของหวานที่ไต้หวันของหวานแปลกๆนะนอกจากเบเกอรี่แล้วอันนี้ค่ะ อร่อยแนะนำเลยขนมราคาห้าสิบบาทอร่อยตกใจ รสชาติที่ไม่เคยกินและไม่คุ้นเคยแต่อร่อย อืม อร่อยว่ะ
มาถึง top three นะคะ อันดับที่สาม ต้องยกให้นี่เลยค่ะ ต้นตำรับชานมไข่มุกนะคะ ของโลกก็คือไต้หวันค่ะ มาที่ไต้หวันนะคะ ต้องมาชิมชานมไข่มุกนะคะ แต่มีแบรนด์หนึ่งค่ะ ที่เขาเคลมว่าเป็นเจ้าแรกในไต้หวันนะคะ ไปชิมกันได้ค่ะ ชานมไข่มุกเจ้าแรกในไต้หวันนะคะ
เป็นไข่มุกนะคะเม็ดเล็กๆหอมนม หอมชา หวานไม่เยอะ จะหนักนมมากกว่าและกลิ่นชาไม่แรงมากโอเค แต่รสชาติดีนะรสชาติดี
และชานมไข่มุกก็อยู่ในอันดับสามของเราค่ะ ลำดับที่สอง ของทอดในไต้หวันค่ะ ของทอดในไต้หวันเนี่ยโอ้โห มันจะมีร้านขายของทอดแบบเยอะแยะมากมาย แล้วก็ไก่ทอดก็เยอะแยะ ซึ่งเขาทำรสชาติได้แตกต่างกันมาก
สามร้อยหกสิบเองอ่ะ
ใช่ ไม่เหมือนกัน แล้วไต้หวัน
เฮ้ยมันทำรสชาติต่างกันมากอ่ะ
ปูอร่อยมาก
เออ ทำไมทำไมเราไม่รู้อ่ะเนี้ย
ไก่ปลาได้ไง
โหร้อน
ไปนะ
โหร้อน
เจ้เลยขอยกให้ไก่ทอดค่ะ เป็นอันดับที่สองไปเลยค่ะ นับถอยหลังสู่อันดับที่หนึ่งนะคะ ต้องยกให้กับซาลาเปาอบโอ่ง และก็ซาลาเปาทอดนะคะของไต้หวัน โอ้โห มันอร่อยจริงๆเธอ ไม่ว่าจะเป็นไส้หมูไส้เนื้อนะคะ อร่อยทั้งหมด แต่เช่ชอบไส้หมูมากกว่าค่ะ อ่ะ ไปดูคลิปบรรยากาศซาลาเปาอบโอ่งที่เจ้ว่ามันต้องเป็นอันดับหนึ่งค่ะ กินไปแล้วคือตกใจตาโตเลยเนี่ยเธอ
อันนี้หมูนะฮะ ดูสิ อืม อร่อยว่ะ อันนี้อร่อยเลย อือหือ นี่ดูความมันจุยส์มันโอ้โหมันมีน้ำแบบอร่อยว่ะ อันนี้เป็นเนื้อนะเนื้ออยู่ในถุงสีฟ้า โอ้โหโอ้ อืม หมูอร่อยกว่า เนื้อเขาปรุงไม่เยอะมันเลยมีความของเนื้ออยู่ กลิ่นเนื้อกลิ่นอะไรอยู่แล้วก็ ให้น้อยกว่าไส้น้อยกว่าสำหรับเจ้นะเจ้ชอบหมูมากกว่ามันมีความเผ็ดร้อนหมูห้าสิบ เนื้อหกสิบยืนยันนั่งยันนอนยันเลยนะคะอร่อยทั้งหมูทั้งเนื้ออร่อยหมด
ก็จบไปแล้วนะคะกับ ยี่สิบ อันดับของอร่อยที่ต้องมากินในไต้หวันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะบ๊ายบาย เรื่องมันเยอะ so much me.